นี่นะครับ ถังใบนี้ที่ผมทำเองนะฮะ แล้วเมื่อวาน จุด2เตานะฮะ2ถังเนี่ย ก็คงจะได้ กระสอบหนึ่งคงได้ครับผม กระสอบกล้วยหมดแล้วครับเนี่ย คือผมคิดเผาถ่านเองเนี่ยเพราะว่า ไปซื้อเขากระสอบ450 350 400นะฮะแล้วแต่เจ้า เป็นบางร้าน โอ้โหได้เยอะ ก็คือ ลดรายจ่าย คือเราไม่ต้องไปซื้อถ่านนะฮะเราไม่ต้องไปซื้อเขา คือผมมีอาชีพขายไก่ย่าง เราไม่ต้องไปซื้อถ่าน แล้วอีกอย่างก็คือ ถ้าเราทำได้เยอะเนี่ย ถ้าผลิตได้วันละกระสอบเนี่ยก็เพิ่มรายได้ให้เราได้นะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางครับเผื่อ พี่น้องท่านไหนอยากจะหารายได้ นะฮะอยากจะหารายได้เพิ่มอยากจะหารายได้เสริม อันนี้ก็เป็นไม้กระถินนะฮะไม้กระถินที่ ตัดเอา แถวบ้านนะฮะ ถ้าไม่มีไม้จริงๆไม้ตันเขาก็มีขายไม้แบบไม้เขาเรียกไม้พฤกษาไม้ทั่วไปนะฮะ ตันละ500นะฮะ ตันหนึ่งก็ได้เยอะอยู่ครับโอ้เพี้ยน ได้หลายได้นี่ไหมเพี้ยนมึงรู้ เห็นไหม ได้หลาย อันนี้ยุบลงหลายกว่า ซึ่งอันนี้เขาเลี้ยงเด้จังหวะที่ตัวตัดใหม่อยู่เขาก็เลี้ยงดีๆตรงนี้เป็นไม้แห้งนะฮะตรงนี้เป็นปาก ปล่องตรงนี้นะฮะแล้ว ใช้ไม้แห้งเพื่อที่จะให้เขาติดไฟเร็วนะฮะ อันนี้ใช้เวลาเผาเกือบ5ชั่วโมงนะฮะ สุกดีมาก ครับผม ก็คือ ลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ฮะลดรายจ่ายก็คือไม่ต้องไปซื้อถ่าน แล้วก็เพิ่มรายได้ด้วยการถ้าเราทำได้เยอะเราก็ ขายได้ ก็เพิ่มรายได้ได้นะฮะ เนี่ยฮะ2ถัง วันเดียว2ถัง ก็ได้เป็นกระสอบไม้รวมก็350เอ้าอันนี้ยังนี่เพี้ยน
น้ำฝา
โอ้น้ำฝา น้ำส้มควันไม้เมื่อวานเนี่ยได้ครึ่งขวด เป๊ปซี่อย่างนี้นะฮะ อันนี้บ่แม่นน้ำมันเนาะ โอ้ น้ำออกจากฝา โอเค ครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ อยากพูดคุย อยากสอบถามก็กดติดตามนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ